Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมชนสเต็ปโยกอีกแล้วนะครับผมเกมนี้เรามากับ ฟอร์เรน skin เอ่อ โรมันนะครับผม skin นี้นี่ skin ฟรีค่อนข้างเท่แต่ว่าไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ทำไมเขาไม่ปรับสีเอฟเฟกต์ skill ให้มันเป็นแบบว่าเหมือนเหมือน skin หน่อยวะ เออมันไม่มี skin แบบไอ้พวกอ่าเขาเรียกอะไรว่าซาซูโนะอะ เหมือนลิกเตอร์ไอ้ skin นะอย่างนั้นอะทำไมเขาไม่ทำฟอร์เรนบ้างวะผมไม่เข้าใจวะ ผมว่ามันน่าจะเท่นะเว้ยฟอร์เรน น่าจะปาดอกออกมาเป็นแบบว่าอะไรเสาหลักอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จัดการศัตรูอะไรแบบนั้นผมก็พูดไปเรื่อยนะเขาเรียกวาดวาดไว้ก่อนนะ อนาคตไม่แน่นะ skin ระดับ ultimate ทำไมไม่ทำมามั่งอะครับเออโอ้โหตัวอื่นเขามีกันหมดแล้ว ฝากบอก จี เอ็ม ด้วยนะครับผมอยากได้ skin แบบระดับ ultimate บ้างครับผมเออเฮ้ยโอ้โหกบ มีกบนี่ผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะ อันตรายนะครับผมกบเนี่ย เออ ถ้าเจอคนเล่นเก่งๆนี่โอ้โหเล่นโคตรยาก มันหายตัวแล้วมันโผล่มาเนี่ยมันรวบโบ๊ะเดียวรู้เรื่อง พี่อันแล้วมันข้ามมาไหมอะ เอ้า แล้วพี่ไอ้อ๋อแล้วกูข้ามไปฝั่งนู้นทำไมอะโอ้โหงานหยาบแล้วกูฟิกก่อนละ ไม่น่ารอด โอ้โห โอ้โหกูจะลำฝั่งนี้โอ้โหแม่งเอ้ยตั้งค่าเล่นกูแล้ว ตั้งค่าโจมตี เอช พี ต่ำสุดเล่นกูแล้ว มันต้องมีช็อตแก้มือว่ะ โอ้โหเมื่อกี้ผมกะจะลำแบบอ่าเลียวมะกับกบแบบเต็มที่เลยอะ โอ้มันเสือกไปอยู่ใกล้รอเลี้ยวแม่งกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นแล้วว่าวด้วยทีเนี้ย หวาวุ่นกันเลยทีเดียวหวาวุ่นกันหวาวุ่นอีกแล้วต่อไปก่อนเราเลี้ยวมาแทงอะไรครับแทงอะไรคาป้อมไปดิตายเรียบร้อยเป็นไง บอกแล้วมันต้องมีช็อตแก้มือนะครับผม แม่สุดยอดจริงๆ fluke shot ช็อตนี้เขาเรียกว่า fluke shot นะครับผม ผมไม่คิดว่าผมจะฆ่าได้นะแต่ผมก็ฆ่าได้เป็นไงงงไหม ผมยังงงเองเลยอะคิดดูผมพูดเองผมยังงงเองเลยอะ เออ อย่างว่านะเล่นฟอร์เรนมันก็ไม่ได้เก่งทุกเกมนะครับผมมันก็จะมีเกมที่เราแบบเล่นได้บ้างแล้วก็เล่นไม่ได้บ้างนะ ผมจะออกเจาะเกาะเล็กมาก่อนนะครับผมเอา damage นะต้นเกม เฮ้ยแล้วทีมผมหายหมดตี้เลยว่ะฮิปหายแล้วว่ะทำไมวะนะเฮ้ย โอ้โห งานมาแล้ว เฮ้ยแต่ว่าเราได้ป้อมกลางอยู่มันก็ไม่แน่หรอกนะใจเย็นๆเกมมันสามารถพลิกได้เสมอไอ้หนุ่ม เนี่ยเนี่ยกูเจอแล้วหนึ่งตัวเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปไหนครับโอ้โหพี่โจ๊กเฮ้ยโอ้โอ้โหโอ้โอ้ no โอ้ โอ้โหกู เฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหตายแล้วกูโยนโทรศัพท์ทิ้งก่อนมั้ง ช็อตช็อตเมื่อกี้คงไม่มีใครเห็นนะครับผม ผมแอบลามนะเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นนะ เมื่อกี้กูต้องฆ่าได้แล้วโอ้ย เรื่องเรื่องเลยหัวอุ่นทันทีเลยกูเจอช็อตเมื่อกี้แม่งเอ้ย แล้วแม่งโผล่มาหมดตี้อ่ะโอ้โหกูจะรอดยังไงล่ะครับมาดิครับผมต้องขอแก้มือทิ้งหืมหืม หืม โอ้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  ถ้ามันไม่ปาดอกใส่โจ๊กวะโอ้โหมึงไปปาดอกใส่พวกนั้นทำไม อืมเกือบ เออโอเคโอเคเรามีมงกุฎเล็กอยู่แหมเกือบแล้วกูคีบจะตีตายไม่ใช่มงกุฎเล็กกูได้เสื้อเขียวนี่ด้วยเออโอ้ เกมตึงว่ะเฮ้ยเกมเนี้ย โอ้โหสิบหกนาทีกูฆ่าได้สองตัวโอ้กูทำอะไรอยู่เนี่ย แต่ว่า เราได้ God Slayer นะครับผม จังหวะนี้ต้องมีคนตายแล้วเอ้ยมันแข็ง ปาดอกเข้าหัวแล้วก็ตายแบบนี้ก็ไม่รอดนะครับผมแล้วไหลไปข้างหลังครับปาดอกเข้าหัวอีกตัวหนึ่งตามตามไปแล้วตามแล้วเอ้ยโอ้โหมันหายตัวโอ้โหแม่งปาดอกไปหาโจ๊กเมื่อกี้มันเกือบโดนกบนะครับผมแต่แม่งดอกมันหันไปทางนู้นได้ยังไงวะ ไอ้ไม่ใช่ละกลัวแกแม่งเริ่มบั๊กละอ่าฮะส่งไม่ดีนะ เฮ้ยเกมตึงว่ะ เช็ดเคียวรอก่อนนะครับผม จะจบยังไงวะทีมกูแตกอีกแล้วอืมโจ๊กหมูว่าไงครับเอ้ยยังมันจะเฮ้ยโอ้ว้าวอีกแล้วโอ้ มาดิ flicker เข้าหัวนะครับผมกดดาบขึ้นมาก่อน จังหวะนี้ลำต่อไปลำอยู่และยังลำอยู่แล้วยังจะตายครับผมขาย แล้วตังไม่พอโอ้โหกูลืมเซ็ตเคียวครับผมถอยก่อนฮัลโหล ให้ไวเลยให้ไวเลยถอยให้ไวเลยเฮ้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 ย เฮ้ยใจเย็น ตังไม่พอ ไม่ใช่เซ็ตไม่ใช่ไม่ได้เซ็ตครับผมตังไม่พอซื้อเคียว แม่ มันจบยากจังวะเฮ้ยเราต้องต้องเปิดป้อมล่างเว้ยมันถึงจะจบได้เว้ย เพื่อนลุยเลย ตอนนี้แม่งจะยี่สิบนาทีแล้วโอ้โหกู เเคลียร์ไปเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนเพื่อน เอาป้อมล่างให้ได้โอ้แม่งไม่มี creep ด้วยโอ้โหแม่งเคลียร์ creep กันไวจัดว่ะ อืมเฮ้ยมันไม่มีล้อเดียวนะโอเคเพื่อนรับป้อมแล้ว ยังไง creep เข้าผมตีป้อมไปก่อนเปิดไปแล้วครับผมจังหวะนี้โอ้โหแล้วกูไม่น่าเลยเพื่อนกูตายไปแล้วครับอารามกูตายเฮ้ยแล้ว โอ้โหแล้วกูไปม้วนข้างในทำไมวะนะทำไมกูไม่เอาตัวนี้ก่อนวะเนี่ย เอ้ โอ้ยโจ๊กเกอร์ triple kill เชฟหายแล้วโอ้ quad kill ด้วยโอ้โหแม่งเอาจัด น่าจะเอา dark กว่าเมื่อกี้ เสียดาย เอ๊หรือกูจะขายเอ่อ อะไรดีวะเกมนี้ผมจะไม่ออกสะท้อนนะครับผม เน้น cooldown นะ โอ้โหเอ้ยป้อมกูไปหมดแล้วเอ้ยไอ้ชิบหายแล้วแล้วมันมาหน้าป้อมแล้วผมสวนไปกดดาบมาสวนไปเลยครับผมแล้วยังไงจังหวะนี้แล้ว flicker เข้าไปไหนไม่รู้ครับผม flicker เข้าระหว่างกลางครับผมตายตายแล้วติดเขียวยายังรอดอยู่ครับผมตอนนี้ item ตอนนี้ขายแหลกไปหมดเลยครับผมขายแหลกซื้อแหลกลดแหลกแจกแถมครับผมจังหวะนี้ต้องสวนแล้ว ซื้อล็อกคิวขึ้นมากูซื้อมาทำไมแม่งทับกับดาบฟ้าไอชิบหายชิบหายแล้ว ซื้อของผิดอีกกูโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขายครับตังค์ไม่พอตอนนี้ เก็บไว้ก่อน เอาไว้แบบว่าขายดาบแล้วกดอ่าล็อกคิวนะ โอ้โหเฮียคีบแม่งโอ้โห โคตรถึก โอ้โห ผมตีไม่เข้าเลยไอตัวสีม่วงอ่ะดูดิ เฮ้ย ผมว่า จี เอ็ม นี่มัน nerf ฟอร์เรนทางอ้อมชัดๆเลยนะ โห ไอตัวที่ยี่สิบนาทีบวกเนี่ยแม่งตีไม่เข้าครับผม แล้วดูมันตี creep ทีมผมเนี่ย โอ้โห ดูดูดูมันตีผมเลือดผมลดเป็นข้อเลยอ๋อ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  โอ้กูยืนผมตีไอ้ creep ตัวนี้ประมาณเอ่อสามสิบนาทีได้แล้วนะดูดิเนี่ย มันยังไม่ตายเลยดูเนี่ยโอ้โหมันเพิ่งตายอ่ะ เฮ้ย เกม สุดยอด ยอมใจว่ะ โอ้โหเพื่อนผมบวกมันยับเลยบ้านไม่กัน เอาเว้ยเฮ้ยแล้วผมตีผมหายสองตัวงานหยาบแล้วครับผมทีมตรงข้ามหายสองเหมือนกันแล้วจังหวะนี้ผมไปช่วยแล้วครับ มาแล้วพระเอกมาแล้วครับผมจังหวะนี้เดินไปพระเอกยังไง เฮ้ยก๊อตจะเกิดว่ะ เฮ้ย ก๊อตจะเกิดแต่ว่า ยังไงวะมันเอาได้ไม่ไม่น่าได้วะ สามสามก็จริงนะ แต่ว่าผมยืนรับให้ได้อยู่นะครับผมแต่ว่า ทีมตรงข้าม skill มันน่ารำคาญนะดูดิ ซีซีแม่งเยอะนะทำเป็นเล่นไปนะกบ แล้วก็เอสเซนกาไอกาละไอลงศพซ้ายอ่ะ มันมาแล้วมันมาแล้ว จังหวะนี้ลงศพตายเดินมาอย่างนี้ก็ตายนะครับผมปาดเอ้ยอย่าปะเฮ้ยอย่าตามตามตามเนี่ยโอ้โหแม่ง flicker หลบเย็ดเคของแท้ว่ะ นิ้วแม่งไวเฮ้ยก๊อตดิ เพื่อน ให้ไวให้ไว ทีมตรงข้ามไม่น่ามาได้นะเดี๋ยวมะมานะครับ แต่ผมไล่ให้ตีไปเลยเพื่อน กูไล่เองเดียวมะหืมหืมหืม โอเคไล่ไปแล้วครับผม หวังว่าจะได้นะ หวังว่าจะได้หรือเปล่าครับผมกลับมาช่วยเพื่อนก่อนนะครับผม เออเดี๋ยวมามันตะล่อมตะล่อมอยู่วะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงตัวนี้เฮ้ยจะปั๊บปั๊บได้อยู่โอเคครับผมสวย ต้องเก็บมันสักตัวแล้วเราถึงจะเล่นง่าย แต่ว่า อืมขายขายก่อนขายก่อน เมื่อกี้ของมั่วอยู่นะ ซื้อของทับกันไอ้ห่าเอ้ยลืมดู ตอนนี้ก็ผ่านไปยี่สิบหกนาทีนะครับผมผมจะจบกันกี่โมงผมก็ยังไม่รู้นะครับผมโอ้โหแต่ตอนนี้นิ้วเริ่มเริ่มจะล็อกแล้วนะครับผมลำจนนิ้วล็อกแล้วนะ กูมีลูกแก้วก็มาดิเดี๋ยวกูเข้าไปเปิดก่อนเลยแล้วกันยังไง หาจังหวะก่อนหาจังหวะโอ้ หาจังหวะเปิดอันติเข้าไปแล้วแข็งไปก่อนนะครับผมแล้วขายคือเคียวแล้วอันติแปะไปก่อนครับผมจังหวะนี้ลำโอ้โหรับไม่ไหวว่ะ damage มันแรงเกินไปหรือเปล่าครับผมทีมตรงข้ามโอ้โห กูโดนอะไรครับเนี่ยเฮ้ย จบยังไงวะเฮ้ยรวมจบได้เนี่ย creep เรามันเริ่มเริ่มแข็งแกร่งแล้ว ตอนนี้ creep เรามันเริ่มแข็งแกร่งนะครับผม ทีมตรงข้ามเขาจะการ creep ไม่ไหวแล้วนะ รอเรียกเปิด ulti แล้วแล้วกบมาแบบนี้ แล้วมันจับกบนะครับเพื่อนสวย ก็แลกไปกับเพื่อนแล้วผม flicker เข้าหัวไปอยู่ข้างหลังนะครับ แต่ว่ายังยังไม่ได้ครับผมเมื่อกี้ผมจะเอาแอสเซนกาแต่ว่าน่าจะกลับมาเอาโจ๊กแต่ผมพลาดไปนะครับผมไม่เป็นไรครับต่อไป เอ ตังมันเหลือนะซื้ออะไรดีวะ เฮ้ยก็จะเกิดอีกแล้วนะเนี่ย มันจบไม่ได้นะ จริงๆถ้าเราไปฝืนนี่เราจะแพ้ได้นะครับเกมนี้รวยจัดอะสลับของกระจุยกระจายอะเออ คือล็อกคิวเหมือนเดิมแล้วกันนะครับผม ไปก๊อตเกิดเพื่อนมาเร็ว ได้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 เขาต้องการคีปนะครับผม ซื้อดาบดูดเลือดก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหดูเลือดดูดเลือดก๊อตไม่ขึ้นครับพระเจ้าโอ้โหขึ้นทีละร้อย เอ้ยได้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 อยู่ได้อยู่สวยเอาละทีเนี้ยต้องจบไปละยี่สิบเก้านาทีเยสเค โอ้โห สามสิบนาทีครับผมฮัลโหล เกมแม่งตึงจัดว่ะเกมเนี้ย ต้องจบบ้านแล้ว ผมมาแล้วครับผมจังหวะนี้เพื่อนผมเก็บไปหนึ่งนะครับจังหวะนี้ผม flicker ไปเอาข้างหลังโอ้โหแต่มัน flicker ออกไปได้นะครับผมอ้าว ป้อมแตก โอ้โห โอ้โห แม่งตึงจัดว่ะเกมเนี้ย โอ้โห เล่นจนปวดนิ้วอ่ะ ผมปรำจนปวดนิ้วแล้วเอาจริง โอ้โห ไม่ไหวว่ะ โอ้ แล้วพลาดบ่อยซะด้วยนะแม่ ไม่ธรรมดา อืม ไม่ได้ เอ็ม เอ็ม พี ด้วยงานกู โอ้โห เล่นกากเกิน ฟอร์เรน โอ้โห damage หนึ่งหมื่นหนึ่งแสน รับ damage แสนเก้า ทูเลนแม่งแรงอย่างวะ โอ้โห damage สามแสนเฮ้ย โอ้ เอาจัดว่ะ เฮ้ย เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม สำหรับวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุกู